บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เสียงสะท้อนกลางการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะคุณผู้ชมสำหรับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี ซึ่งตอนนี้เข้าสู่ฤดูการผลิตแล้ว และตอนนี้นะคะในเรื่องของพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็อยู่ในขั้นตอนของการใส่ปุ๋ยหว่านปุ๋ย แล้วก็ดูแลพืชผลทางการเกษตรค่ะ อีกไม่กี่เดือนนะคะ เดือนตุลาคมนี้พืชผลทางการเกษตรอย่างเช่นข้าว ก็จะออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมากแต่ทางรัฐบาลค่ะยังคงไม่ยืนยันสำหรับมาตรการในการช่วยเหลือเลยนะคะคุณผู้ชม วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเสียงสะท้อนพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ ผ่านการประชุมสภาผู้แทนราษฎร โดยคุณชัชวาลแพทยาไทยค่ะ สสจากพรรคไทยสร้างไทย ลดเงินสดนะคะ ยัดปุ๋ยช่วยพี่น้องเกษตรกรชาวนา บังคับให้ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชัน แล้วแบบนี้ช่วยชาวนาตรงจุดตรงใจจริงหรือไม่ติดตามคลิปเสียงกันก่อนเลยค่ะ
คำถาม ไปยังคณะกรรมการนโยบาย และการบริหารจัดการข้าว ที่มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นคณะกรรมการ ถึงปัญหาความไม่สบายใจของพี่น้องชาวนาทั้งประเทศ ที่ยังสับสนในมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาล ในการช่วยเหลือพี่น้องนาปีปีนี้ จากมตินบข.ล่าสุดรัฐบาลประกาศช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี 68/69 รวมกว่า 39,000 ล้านบาท ฟังดูเหมือนยิ่งใหญ่ครับแต่พอลงลึกในรายละเอียด ที่สำคัญคือการตัดเงินสด ที่พี่น้องชาวนาเคยได้ไร่ละ 1,000 บาทเหลือเพียงไร่ละ500 บาท อีก500 บาทไปอยู่ในรูปแบบปุ๋ย ที่อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ และถูกบังคับให้กดรับผ่านแอปพลิเคชัน ถามจริงๆเถอะครับพี่น้องชาวนาอายุ 60-70 ปี จะใช้แอปธนาคารได้สักกี่คนท่านประธานครับ ต้นทุนการผลิตวันนี้สูงมากครับ น้ำมันปุ๋ยแรงงาน ต้นทุนชาวนา1ไร่ 3-4 พันบาทขายข้าวได้ 4-5 พันบาทเขาอยู่ไม่ได้หรอกครับ สิ่งที่จะตั้งเป็นประเด็นคำถามก็คือว่าอยากวิงวอนครับไปยังคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติให้ท่านช่วยทบทวน ในเรื่องมาตรการช่วยเหลือดังกล่าวเพื่อให้พี่น้องชาวนาได้เข้าใจนะครับได้กระจ่างใจในจุดนี้ผมจึงอยากฝากไปยังคณะกรรมการนโยบายการจัดการข้าวครับสุดท้าย มันไม่จำเป็นต้องมีมาตรการช่วยเหลือก็ได้ครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรชาวนามีปัจจัยการผลิตที่เพียบพร้อม ต้นทุนการผลิตถูกลง แล้วก็ราคาผลผลิตดีขึ้น ฝากท่านประธานด้วยความเคารพครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคุณชัชวาลแพทยาไทยค่ะก็ได้มีการอภิปรายถึงเสียงสะท้อนพี่น้องเกษตรกรชาวนาในหัวข้อลดเงินสดยัดปุ๋ยบังคับใช้แอปพลิเคชันแล้วแบบนี้ช่วยพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้จริงหรือไม่นะคะในส่วนของคุณชัชวาลแพทยาไทยค่ะก็มีการหารือกลางสภาเลยตั้งคำถามตรงนี้ถึงคณะกรรมการนบข.ว่ามีมาตรการอะไรออกมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาหรือว่าซ้ำเติมพี่น้องเกษตรกรชาวนาซึ่งจะเข้าสู่ฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้วนะคะประมาณเดือนตุลาคมนี้จากที่เคยให้เงินสดไร่ละ 1,000 บาทกับลดเหลือแค่500 บาทอีกครึ่งหนึ่งกลายเป็นปุ๋ยค่ะซึ่งพี่น้องเกษตรกรชาวนาตรงนี้ไม่ได้ตอบโจทย์แล้วก็ไม่ตรงจุดเลยนะคะแถมยังต้องใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน mobile แอปพลิเคชันของทางธนาคารธกส.หรือว่าแอปพลิเคชัน BAC Mobile ค่ะซึ่งคุณชัชวาลก็ถามจริงๆนะคะว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาในช่วงอายุ 60 ปีถึง 70 ปีแอปพลิเคชันตรงนี้ใช้เป็นสักกี่คนนั่นเองค่ะขณะที่ปุ๋ยราคาก็แพงกระสอบละ 1,200 บาทค่าน้ำมันแพงค่าแรงแพงค่าไถแพงไม่มีอะไรลดลงแต่มาตรการในการช่วยเหลือและก็รองรับพี่น้องเกษตรกรชาวนายังคงลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นกระบอกเสียงพี่น้องเกษตรกรชาวนาพูดถึงในเรื่องของปัจจัยด้านการผลิตค่ะเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องเกษตรกรชาวนาคะวอนทางรัฐบาลให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือมีมาตรการออกมารองรับอย่างชัดเจนพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้อุ่นใจค่ะก็ขอบคุณคุณชัชวาลแพทยาไทยนะคะสสพรรคไทยสร้างไทยจากจังหวัดร้อยเอ็ดกระบอกเสียงพี่น้องเกษตรกรชาวนาข้าวนาปีปีการผลิต 2568/69 คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ